โอ้โหสี่สายบางปะอินอายุหนึ่งปีครับผมมาดูสิ ดูกิ่งนะดูกิ่ง ดูราก อันนี้รากธรรมชาตินะไม่ใช่รากตะขาบนะ สวยมากๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาอัปเดตกันหน่อยนะ ที่ ไม้ที่ชื่อว่าสี่สายบางปะอินนะ ก็ เป็นไม้ที่อายุประมาณหนึ่งปีหนึ่งปีนะนี่พี่วินิตมาเพาะเองฮะนะก็สั่งซื้อเมล็ดจากสวนพี่ สมศักดิ์บางปะอินนะ สำหรับคนที่เล่นชวนชมก็น่าจะรู้จักกันดีฮะนะ สวนนี้เขาดังนะ นี่ ไม้สี่สายบางปะอินปีเดียวเท่านั้นฮะนี่ไม่น่าเชื่อนะ นะ คราวที่แล้วที่ผม ถ่ายให้ดูคือ เอาไปแขวนนะแขวนเตรียมเปลี่ยนกระถางเนี่ยแต่พอเอาลงกระถางแล้วโอ้โห เนี่ย รากตะขาบเขาเริ่มงามแล้วเริ่มเขียวขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยเขียวใหญ่ขึ้นแล้วตอนตอนแรกนี้เล็กๆเท่าไม่เท่านิ้วก้อยเลยนะ เนี่ย ลงไปประมาณสักสี่สิบวันประมาณนั้นนะ ก็เกือบสองเดือนแหละเนี่ยนี่ฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ชุดนี้พี่วินิตทำไว้ รากตะขาบ ไว้ประมาณ สิบเอ็ดต้นนะสิบเอ็ดต้นเนี่ยเนี่ยนะฮะนี่สวยๆทั้งนั้นเลยสิบเอ็ดต้น นี่อายุหนึ่งปีนี่เริ่มมีดอกแล้วหนึ่งปีมีดอกแล้วนะฮะ นี่ นี่มีแต่แบบ บึกๆทั้งนั้นเลยนะฮะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยสิบหนึ่งต้น ชุดที่ทำรากตะขาบไว้ ไม่น่าเชื่อฮะตอนนั้นแบบ นิดเดียวเองนะใครกลับไปดูสี่สายบางปะอินของน้าเล็กที่ แขวนไว้นะที่ถ่ายตอนแขวนไว้เนี่ย จะเห็นว่าต้นเล็กนิดเดียวนะ แต่พอลงดินไป เกือบสองเดือนเนี่ยโอ้โหดูใบมันนะ แบบแน่นตึ๊บเลยนะ เนี่ยคนเลี้ยงอย่างพี่วินิตเนี่ยโอ้โหถือว่าฝีมือมากๆเลย นะแล้วสายพันธุ์เขาดีด้วยนะสายพันธุ์ของ คุณพี่สมศักดิ์นะสมศักดิ์บางปะอินนะใคร อยากเสิร์ชหาก็ลองดูนะลองติดต่อดู ซึ่งเป็นขาประจำที่พี่วินิตสั่งซื้อนั่นแหละ ดูอีก ชุด ชุดเดียวกันนะรุ่นเดียวกันแต่ว่าอันนี้เป็นรากธรรมชาตินะเมื่อกี้เป็นรากตะขาบอันนี้รากธรรมชาติคืออ่าปล่อยให้รากเขาแบบเกิดเองตามธรรมชาตินะ อาจจะมีดัดนิดนึงนะจัดรากนิดนึง เนี่ย เนี่ยสามต้นตรงนี้นี่ แล้วก็เริ่มออกดอกด้วยเห็นไหมฮะ เนี่ยรากธรรมชาตินะฮะเนี่ย อายุหนึ่งปีนะฮะใครที่แบบเลี้ยงอายุหนึ่งปีไม่ได้เท่านี้เนี่ย สุดๆเลยฮะเนี่ย ดีครับ นี่อายุหนึ่งปีถือว่า เด็ดเด็ดฮะเด็ดเด็ดนี่ฮะหนึ่งปี แล้วรากธรรมชาตินะ เดี๋ยวจะพาไปดู ชุดเดียวกันอีกห้าต้นนะ ที่พี่วินิตเอาไปลงอันนั้นคือลงต่อเนื่องรากธรรมชาติต่อเนื่องเลยยังไม่ได้ ไม่ได้แขวน ไม่ได้แขวนเหมือนในชุดที่ทำรากตะขาบนะอันนั้นลงดินต่อเนื่องเดี๋ยวไปดูว่าต้นใหญ่ขนาดไหน ดูแล้วจะทึ่ง หนึ่งปีฮะหนึ่งปี เนี่ยสี่สายบางปะอินนี่โอ้โห นี่ฮะ อันนี้รากธรรมชาติเหมือนกันนะที่รากธรรมชาติ มีอยู่ห้าต้นเนี่ย ไม่ได้เลี้ยงไว้ขายนะบอกไว้ก่อนนะครับเลี้ยงไว้ เชยชมเอง เลี้ยงไว้ภูมิใจเองนะนะเอาไว้ดูแล้วก็เดินดูทุกเช้าเดินดูเดินรถทุกเช้าเนี่ย คนเราใจรักไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ทำเพื่อค้าขายแต่บางคนก็ทำเพื่อเอ่อ ความสุขนะเนี่ยพี่วินิตทำเพื่อความสุข นี่แหละ ไม่เหมือนกันฮะเนี่ย นี่หนึ่งปีให้เราดูใบดูกิ่งฮะดูกิ่ง นี่กิ่งมันซ้อนขึ้นอย่างนี้เลย เนี่ย เนี่ยรากธรรมชาติแล้วกิ่งเขาอย่างนี้โอ้โห นี่ฮะ สวยๆเด็ดๆนะห้าต้นนะ อันนี้แบบลงต่อเนื่องเพียงแต่ว่าอาจจะย้ายเปลี่ยนกระถางเฉยๆนะเปลี่ยนกระถางใหญ่ขึ้น นี่ฮะ โฆษณาให้เลยนะพี่สมศักดิ์ที่บางปะอินนะบอก สวนนี้ นี่เมล็ดเขาเนี่ยถือว่าพันธุ์ดีสุดๆเลยฮะเนี่ยสี่สายบางปะอินเนี่ย นี่ดูฮะดูกิ่งดูกิ่งดูกิ่งเนี่ย อือหือมันสุดๆไปเลย เนี่ยปีเดียวนะ เดี๋ยวให้ดูปีเดียวให้ดูคืบผมดีกว่าเดี๋ยวจะบอกว่าเออมองสภาพอ่ะ เนี่ยคืบยาวๆเลยนะสุดๆเลยนะ เนี่ย สองคืบนี่ก็ตกประมาณสักห้าสิบเซน โอ้โหสูงห้าสิบเซนแล้วนะ แล้วแถมออกดอกด้วย สวยจริงๆฮะ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็พามาชม สี่สายบางปะอินนะที่อายุหนึ่งขวบพอดีนะ พอพี่วินิตเริ่มเพาะเมล็ดเอง ประมาณช่วง มีนาเมษาปีที่แล้วนะปีหนึ่งเก้า นี่ปีสองศูนย์นี่ต้นขนาดนี้ ทึ่งไหมล่ะครับ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ โอ้โหสี่สายบางปะอินอายุหนึ่งปีครับผมมาดูสิ ดูกิ่งฮะดูกิ่ง ดูราก อันนี้รากธรรมชาตินะไม่ใช่รากตะขาบนะ สวยมากๆ